สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจิรวรรณนะคะ จะมาทำการเรียนการสอนเรื่องวิชาภาษาไทยนะคะ ในชั้นระดับอนุบาลปีที่3นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ ในบทเรียนที่10นะคะ บทเรียนที่10เด็กๆหลายๆคนก็เคยอ่านผ่านไปบ้างแล้วนะคะทั้งห้องคุณครูนิสาห้องคุณครูอรนุชห้องคุณครูจิรวรรณนะคะ แต่ว่าบางห้องก็ยังไม่จบในบทที่10นะ วันนี้คุณครูจิรวรรณก็จะมาเพิ่มเติมในบทที่10นะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ แล้วก็คุณครูจะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟังเนาะ ถ้าเด็กๆเห็นคลิปแล้วนะ เด็กๆจะอ่านตามคุณครูก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆออกเสียงเองบางคนอาจจะยังออกเสียงไม่ถูกนะคะ ยังออกเสียงแบบยังไงล่ะ มันมีทั้ง3อักษรนะคะ อักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำ มันค่อนข้างจะยากหน่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูสิคะ เห็นไหมคะ สระอะไรเอ่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนตั้งแต่สระ อะไรเอ่ย แออะแอะนะคะ สระแอะถึงสระอนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองดูตามคุณครูไปเลยนะว่ามันมีกี่ตัวนะคะ สระในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะ เด็กๆว่ามีกี่ตัวเอ่ย มี8ใช่ไหมคะ นะคะ มี A อะ เอ เอ แออะแอ แอ โออะโอ โอ เออาอะอ อ นะคะ พอเสร็จแล้วเด็กๆพออ่านได้แล้วใช่ไหมในสระคราวนี้เราก็จะเริ่มมาผสมคำกันใช่ไหมคะ เริ่มจากอักษรกลางก่อนเลยเนาะ อักษรกลางก็คือเจ้ากอใช่ไหมคะ เจ้ากอตัวแรกเราก็จะมาออกเสียงเจ้ากอก่อนเนาะ เริ่มเลยนะคะ กอ กอ เอ เก กอ เอ เก กอ แอ แก กอ แอ แก กอ โอ โก กอ โอ โก กอ อ กอ กอ อ กอ ค่ะ เสียงกลางเด็กๆคะ มันก็จะออกเสียงง่ายหน่อยใช่ไหมคะ ต่อไป เสียงสูงหรืออักษรสูงนะคะ เด็กๆ เริ่มเลยนะคะ ขอ ขอ เอ เค ขอ เอ เค ขอ แอะ แค ขอ แอ แข ขอโอโค ขอโอโข ขออคอ ขออขอ ค่ะอักษรสูงก็ผ่านไปแล้วนะคะต่อไปอักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำเวลาเด็กๆออกเสียงนะคะ เด็กๆต้องออกเสียงให้ถูกนะคะเพราะว่าอักษรสูงกับอักษรต่ำเนี่ย เวลาเด็กๆออกเสียงอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างจะเพี้ยนนะคะเด็กๆต้องฟังให้ดีนะ คอ คอเอเค คอเอเค คอแอะแคะ คอแอเค คอโอโค คอโอโค คออคอ คออคอ คราวนี้ เราผสมคำไปเสร็จแล้วทั้งหมดเลยใช่ไหมทั้งอักษรกลางสูงต่ำต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มอะไรเอ่ยเด็กๆใครดูให้ดีนะคะ เราจะเริ่มขึ้นแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะตอนนี้เราเริ่มขึ้น แบบฝึกหัดก่อนเรายังไม่มีวรรณยุกต์บังคับผันนะคะเราต้องอ่านนี่ให้คล่องก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆนักเรียนบางคนยังอ่านเป็นคำไม่ค่อยได้ อ่านแบบสะกดนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจิรวรรณจะสะกดให้ฟังแบบนี้นะคะ ตอเออะเอมันก็คือตอเอเตนะคะเด็กๆเออะเอก็คือตอเอเต หอเอ เห ทอเอเท ต่อไปเลยนะคะ เออะเอแล้วเอาเจ้ากอใส่เข้าไปใช่ไหมคะก็จะเป็นกอ เอ แกะนะคะต่อไปเลยค่ะ เออะเอะเหมือนกันนะยังเป็นสระแอะเหมือนกันนะคะนอ เอะแนะ นะคะ พอ เอะแพะ สระแอะหมดไปต่อไปสระเอค่ะเด็กๆดูนะคะ หอ เอ เห พอ เอ เพ ลอ เอ แล หมดไปแล้วใช่ไหมคะต่อไป เราเริ่มสระโอบ้าง เด็กๆดูนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ตอโอ โต อ โอ โอ ถอ โอ โถ สระโอแล้วจบไปแล้วต่อไปสระอบ้างนะคะ A R อะอนะคะ A R อะอแล้วเอาเจ้าบอใส่ไปมันก็จะต้องออกเสียงว่า บอ บ ต่อไปเอาเจ้าจอใส่ไปบ้างนะคะสระออกนะคะเอาเจ้าจอใส่ไปก็จะเป็น จอ อ เจาะ ต่อไปเจ้าพอไปบ้างนะคะเจ้าพอเอาพอใส่ไปก็จะเป็น A R อะออกก็ไปเป็นพอ อเพาะนะคะเด็กๆลองฝึกอ่านเองให้คล่องนะคะต่อไปเลยนะคะเราก็จะต่อกันไปเลยเนาะคราวนี้ เราจะเรียนแบบมีวรรณยุกต์บังคับผันบ้างนะคะแต่สระยังเหมือนเดิมนะคะสระเอสระแอสระโอสระอสระอย่างเราเหมือนเดิมแต่ว่า เรามีในรูปของวรรณยุกต์มีวรรณยุกต์มาบังคับผันนะคะ บังคับผันทั้งหมดเลยมีอักษรกลางสูงต่ำแต่ครูก็จะเริ่มสอนจากอักษรกลางก่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะเด็กๆก เอ เก ก เอ เก เก เอเก ก เอ เก เก โทเก ก เอ เก เกตรีเก ก เอ เก เกจัตวาเก เก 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 เด็กๆคะเวลาอ่านทุกครั้งเด็กๆจะมาเทียบเสียงแบบนี้นะคะมันจะได้ชินนะคะเด็กๆต่อไปค่ะสระแอเนาะ ก แอ แก ก แอ แก แก เอแก ก แอ แก แกโทแก ก แอ แก แกตรีแก ก แอ แก แกจัตวาแก แก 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 ต่อไปสระโอค่ะ ก โอ โก ก โอ โก โก เอโก ก โอ โก โก โทโก ก โอ โก โกตรีโก ก โอ โก โกจัตวาโก โก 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 บรรทัดล่างสุดสุดท้ายแล้วเนาะสระอค่ะ ก อ ก ก อ ก ก เอก ก อ ก กโทก ก อ ก กตรีก ก อ ก กจัตวาโก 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 เราก็หมดไปแล้วใช่ไหมคะอักษรกลาง ต่อไปค่ะเด็กๆอักษรอะไรเอ่ยอักษรสูงอักษรสูงเวลาเด็กๆออกเสียงนะคะมันต้องขึ้นเสียงสูงๆหน่อยนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆไม่ขึ้นเสียงสูงนะคะลงต่ำมันก็จะเป็นอักษรต่ำนะคะเด็กๆต้องทำเสียงให้เหมือนคุณครูเลยนะคะเด็กๆต้องฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะแล้วก็ไปอ่านเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ ขอเอเค ขอเอเคเคเอเค ขอเอเคเคโทเค เค เคเค สระแอนะจะสระแอเลยนะคะขอแอแข ขอแอแขแขเอแค ขอแอแขแขโทแค แข แขแค จะสระโอนะคะ ขอโอโข ขอโอโขโขเอโค ขอโอโขโขโทโค โข โขโค เจ้าสระโอแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วเนาะขอ อขอ ขอ อ ขอ ขอเอกคอ ขอ อขอขอโท ข้อ ขอขอข้อ เราก็จบไปแล้วเนาะอักษรสูงสุดท้ายแล้วค่ะอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำเด็กๆดูให้ดีนะคะอักษรต่ำมันจะออกเสียงคล้ายๆกับอักษรสูงเนาะเด็กๆต้องอ่านตามคุณครูนะคะทำเสียงให้เหมือนนะคะ เริ่มเลยนะคะคอ เอเค คอเอเคเค เอเค คอเอเคเคโทเค เค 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 ต่อไปเลยนะคะ คอ แอแค คอแอแคแคเอแค คอแอแค แคโท แค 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 จากสระโอนะคะ คอโอโค คอโอโคโคเอกโค คอโอโคโคโทโค โคโคโค สุดท้ายแล้วนะคะสระอจากสระอนะ คออคอ คอ คอคอเอกข้อ คออ คอคอโท คอ คอข้อคอ คราวนี้เราก็เรียนมาหมดแล้วใช่ไหม อักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำ คราวนี้เราก็มาเริ่มในแบบฝึกหัดบ้างเนาะในแบบฝึกหัดเขาจะไม่ได้เขียนเรียงตัวมาให้เด็กๆนะคะ เราจะแยกสระมารวมๆกันเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะในแบบฝึกหัดก็มีวรรณยุกต์บังคับผันเหมือนกันมีทั้งอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำนะคะเริ่มเลยนะคะ หอ เอ เห เห เอกเฮ กอแอ แก แกโทแก หอแอ แห แห เอกแห ต่อไปบรรทัดที่สองเลยนะคะ ซอโอโซโซ เอกโซ มอโอ โม โม เอกโม ลอโอ โล โลเอกโล บรรทัดที่สามเลยนะคะ กอ กอเอกกอ ถอ อถอถอเอกทอชอ ชอชอเอกช่อคราวนี้ หมดแล้วใช่ไหมคะแบบฝึกหัดเราก็อ่านไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆคราวนี้คุณครูก็จะขอให้เด็กๆนะคะไปอ่านทบทวนนะคะในคลิปนี้พอเด็กๆอ่านทบทวนได้คล่องนะคะในคลิปนี้คุณครูก็จะเริ่มคลิปใหม่นะคะลงให้เด็กๆแต่เด็กๆทุกคนต้องอ่านให้คล่องหรือให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยสอนเด็กๆได้พอเวลาเราเปิดมานะคะเรามาเจอกันที่โรงเรียนเราก็สามารถจะขึ้นในบทอื่นต่อไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และก็เด็กๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ